Maybe you don't like talking too much about yourself. You should've told me that you were thinking about
ครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้ที่ผมนะครับ ฝ่ายขายของ S.T. Home นะครับ มาแนะนำนะครับ เป็นเครื่องขัด ไร้สายนะครับ เครื่องขัดกระดาษทรายระบบสั่นนะครับ หมุนด้วยสั่นด้วยนะครับ ไร้สายนะครับ ของ Makita นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว demo นะครับ ของทางร้านนะครับ นะครับ ตรงข้างล่างก็จะมีเป็นช่องสำหรับดูดฝุ่นนะครับ ระบายอากาศนะครับ มีด้วยกันแปดช่องนะครับ เวลาเราแปะกระดาษทรายนะครับ ก็ต้องแปะให้ตรงนะครับ ไปตรงตามตามรูนะครับ ก็สามารถที่จะดูด ดูดฝุ่นออกมาได้นะครับ ส่วนตัว ที่มาด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ อ่าอันนี้ยังอันนี้คือของใหม่อยู่นะครับ อันนี้ก็คือกล่องนะครับสำหรับเก็บ เก็บฝุ่นนั่นเองครับ นะครับ สำหรับเก็บฝุ่นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดออกมานะครับ เปิดออกมาสามารถทำความสะอาดได้ นะครับ สเปคก็คือรอบเนี่ย หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน รอบต่อนาทีนะครับ ใช้แบต ของ Makita ขนาด สิบแปด โวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้งานให้ดูนะครับ ปุ่มข้างหน้าจะมีด้วยกันสองปุ่มนะครับ ก็คือเป็นปุ่มหมายเลขศูนย์นะครับ แล้วก็สาม สอง หนึ่งนะครับ เวลาใช้งานก็ใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดกดสวิตช์ได้เลยนะครับ กดซ้ำอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นเบอร์สองนะครับ ก็จะเบาลงมานะครับ กดอีกทีนึงก็จะกลายเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ก็จะเบาสุดนะครับ แล้วก็ กดปิดนะครับ ตัวนี้จะหมุนด้วยสั่นด้วยนะครับ หมุนเป็นรูปวงรีนะครับผม ส่วนการใช้งานสามารถใช้งานถือมือเดียวได้นะครับ แล้วก็ไปขัดตามพื้นตามผนังหรือเพดานได้นะครับ มันก็จะสะดวกกว่าการที่เราจะ ใช้งานเป็นของที่ใช้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งต้องเกะกะในเรื่องของสายไฟนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวทางแอดมินเพจเขา จะแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วก็ สอบถามเข้ามานะครับ